สวัสดีนะครับท่านผู้ชม นี่ผมกำลังสิไปเอางัวกินน้ำ โอ้ อยู่ไกล มื้อนี้ผมกำลังไปเอางัวกินน้ำ ควายกินน้ำเนาะ ควายหั่นผมกำลังปล่อย ปล่อยแต่โดนแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่แม่ผมซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ และ เอ้ย บ่แม่นเนาะ บ่แม่น แม่ผมซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เนาะ โอ้ รถบุญคันนาเนาะพี่น้อง แต่ของแม่ผมซื้อโทรศัพท์ โอ้ย บ่าวแม็กเอามาให้เนาะ สาวพรบ่าวแม็กเด้ แต่เราเอามาให้เนาะพี่น้อง และไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันเลย โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไกลพี่น้องเลย โอ้ โอ้ พี่น้อง มันย่างไปควายกินน้ำเนาะ โอ้ งัวกะหลายโตเติบพี่น้องเอ้ย และผมกำลังสิไปเอาควายกินน้ำ งัว เอ้ย ควายนั่นผมปล่อย และงัวน่ะผมผูก และผมสิไปเอางัวกินน้ำ ควายไปแล้ว มันกินเองพี่น้องเอ้ย แต่ผมไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งตอนงัวควายกินน้ำเนาะ โอ้ ไกลพี่น้องเอ้ย เพื่อไปเอางัวควายกินน้ำ เออ เพื่อไปเอางัวกินน้ำพี่น้อง แล้วที่ผมก็ไปจอดอยู่พุ้นพี่น้อง หม่องเตาถ่านเขาพุ้น หม่องเตาถ่านเขา ข้างหลังพุ้นพี่น้อง งัวผมกำลังย่างลงไปกินน้ำนะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งงัวกันเลย เด้ง ควายผม พี่น้อง ควายผม ควายผมกำลังกินหญ้าอยู่พุ้น งัวผู้กินน้ำแล้วพี่น้อง ผมก็ฮ้อนฮ้อนนะพี่น้องเนาะ อากาศดี อากาศก็ฮ้อนฮ้อน แสงแดดมองงัวกินน้ำเด้นี่ งัวกินน้ำเด้นี่ โอ้ ควายผมก็อยู่กกขามพุ้นเนาะ อยู่กกขามท่านผู้ชม พ่อแม่ ไผก็กดไลค์กดแชร์ให้ กดตามกดกระดิ่งให้ ชื่อเอมมี่ Channel เนาะ เฮ็ดคลิปเนาะ สร้างรายได้หาเงินเลี้ยงพ่อแม่เนาะ สร้างรายได้เนาะ เอมมี่ Channel เนาะ เอมมี่นิรนามเนาะ เด้ งัวผมกำลังขึ้นพี่น้อง มันย่านหมู่ ผู้ งัวเขาเป็นฝูงพี่น้อง ผู้ กินน้ำผู้พี่น้อง ก็งัวผมกำลังขึ้นแล้วผู้ พี่ งัวผมขึ้นแล้ว ผมกำลังสิไปผูกงัวกันเลย อยู่ อยู่ ท้องอยู่ ผมก็จับเชือกงัวไปผูกเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเจ้าเด็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย ผู้ เถียงนาเขาก็ผู้พี่น้อง งัวผมกำลังผูกควาย นี่งัวผมพี่น้อง งัวผมกำลังอันนั้นพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ผูกงัวผูกควายเนาะ ผูกงัวแล้วก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้เอมมี่ Channel นี่เด้อ ขอกดกระดิ่ง กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊ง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  ขอขอบใจ